สวัสดีครับ ผมบิวกิ้นนะครับจากสำนักข่าว Lazada นะครับ ตอนนี้ผมกำลังรายงานสดอยู่ที่หน้างานวันเกิดนะครับของไฮโซดังย่านพร้อมพงษ์นะครับ ผมชื่อขึ้นต้นด้วย Last ลงท้ายด้วยซี่นะครับ ผมต้องบอกว่าเขาจัดงานวันเกิดแบบดุดัน ไม่เกรงใจใครครับ และข่าวดีนะครับ เนื่องในวันเกิดของ ไฮโซใจป๋านะครับเขาแจกคูปอง หมื่น บาทนะครับ แล้วก็แจกส่วนลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นของขวัญให้กับทุกคนนะครับผมและยังส่งฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ แล้วงานนี้นะครับจัดชุดใหญ่ลากยาวนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองทุ่มนะครับ ถึง โอ้ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้เลยนะครับผมแล้วมากไปกว่านั้นนะครับ หก ชั่วโมงแรกนะครับผมต้องบอกว่าเขามีดีลเด็ดลดแรงจนตัวปลิวเลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดบิวกิ้นรายงานครับ